คุณยังอาการดีมาไหมครับ คุณเป็นไรไหมครับ เฮ้ยนี่มันซอมบี้นี่วะ นี่นะ สวยสวยแล้ววะ นี่นะ ซอมบี้แกะบัว เอาละพวกซอมบี้นางโลเก็บโลฉันใครนะ ยา โอ้ เอช เฮ้ย โอ้ จัดการเหลือ จัดการซอมบี้ มันเริ่มออกกันแล้วอ่ะ หนังเรื่องนี้ก็ตัดจบไปเลยง่าย